สวัสดีค่ะ พบกับหมอไทยให้ความรู้กับดิฉันนางสาวอามานียูโซะนิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปมาทำความรู้จักกับยามหานิลแท่งทองในบัญชียาหลักกันนะคะ ตำรายามหานิลแท่งทอง ได้รับการบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติ ในปีพ.ศ. 2561 ตามตำรายาของการแพทย์แผนไทย ลักษณะยา ยาผง ยาเม็ด ยาแคปซูล สูตรในผงยามีทั้งหมด 103 กรัม ประกอบด้วย เนื้อในเมล็ดสะบ้ามอญ หวายตะค้า เมล็ดมะกอก ลูกมะคำดีควาย ฐานไม้สัก แก่นจันแดง แก่นจันเทศ ใบพิมเสน ใบย่านาง หมึกหอม หนักสิ่งละ 10 กรัม เบี้ยจันคั่วให้เหลือง หนักสิ่งละ 3 กรัม มาทำความรู้จักกับสมุนไพรแต่ละตัวกันนะคะ เนื้อในเมล็ดสะบ้ามอญ สรรพคุณ แก้ไข้ตัวร้อน รสเมาเบื่อ หวายตะค้า สรรพคุณ แก้ไข้ ไข้กาฬ รสเย็น เมล็ดมะกอก สรรพคุณ แก้ร้อนในกระหายน้ำ รสเปรี้ยวฝาด ลูกมะคำดีควาย สรรพคุณ แก้ร้อนกระหายน้ำ รสขม ฐานไม้สัก สรรพคุณ แก้อ่อนเพลีย รสเผ็ดเล็กน้อย แก่นจันแดง สรรพคุณ แก้ร้อนดับพิษไข้ทุกชนิด รสขมเย็น แก่นจันเทศ สรรพคุณ แก้ไข้ ดีเดือด ดีพลุ่ง แก้กระสับกระส่าย รสขมหอมร้อน ใบพิมเสน สรรพคุณ แก้ไข้ตัวร้อน รสเย็นหอม ใบย่านาง สรรพคุณ แก้ไข้ทุกชนิด รสเย็นขม หมึกหอม สรรพคุณ แก้ไข้ หนักสิ่งละ 10 กรัม เบี้ยจันทน์คั่วให้เหลือง สรรพคุณ แก้ไข้ หนักสิ่งละ 3 กรัม วิธีทำยามหานิลแท่งทอง โดยจะบดเป็นผง ทำเป็นแท่งหรือเป็นเม็ดก็ได้ แล้วปิดทองคำเปลว หนักเม็ดละ 0.5 กรัม คำแนะนำ จะบรรเทาอาการไข้จากไข้กาฬ หัด และอีสุกอีใส และยังแก้ร้อนในกระหายน้ำอีกด้วยค่ะ ขนาดและวิธีการใช้ ชนิดผง ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1.5 ถึง 2 กรัม ละลายในน้ำสุก วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น ก่อนอาหาร เด็กอายุ 6-12 ปี รับประทานครั้งละ 500 มิลลิกรัม ถึง 1 กรัม ละลายน้ำสุก วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น ก่อนอาหารค่ะ ชนิดแคปซูลและเม็ด ผู้ใหญ่จะรับประทานครั้งละ 1.5 ถึง 2 กรัม วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น ก่อนอาหาร เด็กอายุ 6-12 ปี รับประทานครั้งละ 500 มิลลิกรัม ถึง 1 กรัม วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น ก่อนอาหาร ค่ะ ข้อควรระวัง ไม่แนะนำให้ใช้ผู้ที่สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออก เนื่องจากอาจจะบดบังอาการของไข้เลือดออกได้ หากใช้เป็นเวลานานเกิน 3 วัน แล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบของสารสกัดตำรับยามหานิลแท่งทองในเซลล์เพาะเลี้ยง RAW 264.7 ศึกษาโดยท่านพานัท เดชะยนต์ และคณะ งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบของสารสกัดตำรับยามหานิลแท่งทอง โดยทำการทดสอบฤทธิ์ยับยั้งการหลั่งของ Tumor Necrosis Factor Alpha และ Interleukin 6 ด้วยวิธี ELISA จากผลการทดลอง พบว่าสารสกัดตำรับยามหานิลแท่งทองที่สกัดด้วยเอทานอลสามารถยับยั้งการหลั่งของ tumor necrosis factor alpha และ interleukin 6 ด้วยค่า IC50 เท่ากับ 33.09 บวกลบ 0.22 และ 17.20 บวกลบ 65 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร ตามลำดับค่ะ จะสรุปได้ว่า เมื่อทดสอบในเซลล์ RAW 264.7 ซึ่งเป็นเซลล์เพาะเลี้ยงจากแมคโครฟาจในหนู สารสกัดตำรับยามหานิลแท่งทอง มีฤทธิ์ต้านการหลั่งสารสื่อที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงให้ข้อมูลเบื้องต้นที่ช่วยสนับสนุนการใช้ตำรับยามหานิลแท่งทองในการรักษาอาการไข้หรืออาการร้อนในกระหายน้ำ ซึ่งแพทย์แผนไทยได้มีการใช้ยาตำรับนี้มายาวนาน